นี่มาพบกับพวกเราในช่อง
เอ
เอก โอลี ไปทุกที่ที่มีทางวันนี้เรามาอยู่ที่ตำนานโป่งนะคะ ที่นี่จะมีกิจกรรมเยอะแยะ ก็จะมีรถ ให้เราลองขับ พี่คะอย่างนี้เป็นคันเท่าไหร่คะ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทนะคะ ก็ขับชม แล้วก็จะมีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ร้อยสี่ร้อยครับ
มีสามร้อยสี่ร้อยถ้าเกิดเราไม่ขับนี่เราถ่ายรูปเฉยๆได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง มาค่ะ
ตอนนี้เราปรับราคาเป็นท่านละสี่สิบบาททานข้าวเราก็ปรับราคาแล้วนะคะ
ปรับไปเท่าไหร่
ปรับเป็นเก้าสิบแปดบาท แต่ว่าเราจะมีก๋วยเตี๋ยวเพิ่มมา มีไอศครีมตักมาให้ ใช่ค่ะก็คือทานไม่อั้นเลย
สุดคุ้มกับอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะ ไปชมสวนกี่ท่านดีคะ
หก
หกท่านผู้ใหญ่นะคะ
ใช่
จริงๆถ้าสูงร้อยสิบเซนเราคิดเป็นราคาผู้ใหญ่ตามป้ายเลยค่ะ ถ้าความสูงต่ำกว่าร้อยสิบเซนให้เกินค่ะ เป็นสี่สิบคูณหกนะคะนะคะ ใช่ค่ะ
ก็ผมไม่เคยอะไรเลยแต่เดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องเพิ่ม
ใช่
ถือว่าเนี่ย
ใช่ค่ะกิจกรรมช่วงนี้ก็เยอะ
แล้วปีหน้าก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีก
ลงยากมาก
แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าจริงๆถ้าไปชมสวนมันก็จะเพิ่มได้ไม่มากค่ะ
เอิร์ธเอาไปบอ
ต่อให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มได้ไม่มาก เพราะว่ามันจะอยู่ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้วยิ่งกิจกรรมถ้าเป็น อี ที ถามว่าลดเยอะไหมลดเยอะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยคุ้มค่ะสำหรับเมืองไทย
ยกลงเลย
จริงๆของเราเป็นราคาคือไม่ไม่เป็นต่างชาติส่วนมากแต่ช่วงเราติดโควิดเราก็ไม่ขาย
โอเคค่ะ เราจะมานั่งม้ากัน
เหลือหนึ่งถ้าเป็น เอ ที วี ก็หนึ่งพันแล้วก็สองพันบาทตอนนี้เหลือแค่สองร้อยบาทค่อนข้างที่เมืองไทยไม่เยอะเพราะว่า
ร้อย
ไม่มี เพราะว่า อ๋อใช่แล้ว
ค่าเข้า
ไม่สวย
ว่า
นี่ยังมีซุ้มแช่เรา
เข้าไปอ่ะว่า
ดี
แต่ผลไม้เหลืออยู่เข้าไป
นี่
ปล่อย
จ้ะ
อะไรก็ไม่ขึ้น
ถ่ายรูป
เราไปดูกัน
กิจกรรมฝั่งนี้มันอาจจะย้ายมาเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เรากำลังจะมีสนามแต่ว่าตอนนี้เรายังสนามของเรายังไม่เสร็จจะมีสนามให้
แม่ดู แม่ดู แม่
วิ่งรถสำหรับ adventure เลย
ไปค่ะ
อันนี้มันจะเป็นแบบสวนอย่างเงี้ยแบบ
ตัวเล็กค่ะ ไปนั่งตัวเล็กค่ะ
แต่จริงๆเรา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกิจกรรม
ตรงนู้น
มีกางเต็นท์อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะอนาคตข้างหน้าก็จะมีการเต็นท์ติดลำธารเลยเพราะว่า
เผื่อแบบ อยากจัดมาเพราะนักสั้นเขาก็ชอบเนาะก็จัดบูธมาอะไรเงี้ยอยากแบบมานอนกางเต็นท์กัน
เส้นทางของเราได้ ใช่ค่ะ จะ ยินดีต้อนรับใช่ค่ะ อนาคตข้างหน้าถ้ามันเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรามีแน่นอนค่ะกิจกรรมแล้วก็
เพราะเที่ยวที่แล้วที่ผมมาถามที่บอกไว้ ไม่แน่ปีหน้าผมอาจจะจัดตรงนี้เป็นพวกงาน meeting พวกศิลปะ
ได้ได้ค่ะถ้าสนใจก็คือติดต่อได้ตามตามเบอร์โทรเราได้เลย
เพราะพวกน้า พวกน้าหนูก็แบบว่า ถ้าเราแบบจะกางเต็นท์พวกของเสียอะไร
ผมลองผมถ่ายด้วย
เหมือนนโยบาย
เอาลงมันเสียวเด็ก
ลงกล้องนะ
มีอะไรมาให้เล่นด้วย
ลงแค่ลงนี้ว่าลงนี้
ขอหนึ่ง
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
อย่า สองดอกรวด นี่นี่
อย่าลืมค่ะ ไปค่ะ เราเดินไปต่อข้างหน้า ที่นี่มีพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ ให้เราเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็มีหลายจุดให้เราไปถ่ายรูป
อ่าไม่ติด
เดินกันให้ขาล่า
ไปค่ะ
เอ๊ะ
เดิน มีที่มีแรงก็เดินเข้าไป ไปดูคิงคองกันดีกว่า มาดูคิงคองดีกว่าคิงคอง บอสเอิญ มาคิงคองนี่มา
ก็ซิล่า
สัตว์ที่ใหญ่แล้วมโหฬาร
คือก็ซิล่า
โอ้ยมันถ่ายไกลไป มาเลยมาเร็ว
อุ้ยเอก กลางเลย
นี่เอ็กซ์ขนาดนี้เลย บอสมาถ่ายใกล้ๆดิ ชิวๆได้ฟีลบรรยากาศ
เอิญ
คนยังไม่เห็นตัวว่ะ
เลนซูมเลนดิหมุนเลนดิ
วัดลองกลางร่มหน่อยดิเอาแสง เออ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here.
มีเสียงด้วยเหรอ
You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
เฮ้ยไอ้ก้อง มีไอ้กองด้วยนะคะ ฟันผุด้วย ขึ้นดิ
นั่งรถชมวิวชมสวนกันหน่อยนะครับ
ที่นี่มีบริการให้นั่งรถฟรีในแพ็กเกจ
ฟรี อ่าสี่สิบบาทค่าเข้า
สี่สิบบาท นั่งลมนั่งชมให้ทั่วเลย
อ่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอรถกันค่ะ
เหยียบเข้ามาตรงไดไดโน
การตกรถนะการท่องเที่ยวเราจะพาเที่ยวนะคะ ไปเลยพี่ มาถ่าย ช้าๆหน่อยตามมา ไอเอิญต้องไปไหนอะ
ก็มันซ้อนกับแม่ไง
ไม่ไหวมั้ง
สูงว่า
สูงดิ
อ่าถ่ายดิ
มันมองเห็นบ้านมองไม่เห็นนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันเห็น
อะ เดี๋ยวไปปรับแสงเอง
สุดเลยอะ
ถ่ายไหม
สูงเอานะ
แล้วก็มันจะคันนี้นะ
พี่ สูงกันนะ
อะไรคันนี้
น้าอะไรเขาชื่อน้าอะไร
ไปถ่ายรูปน้อย
พี่เอิญเนี่ยพี่เอิญ ตอนนู้น
อ๋อ
บอส
สวนละไมร้อยหนึ่งเอ๊ะต้องเข้าไปในดงนั้นเลยสวนละไมร้อยหนึ่งอะเนาะที่เราไป แม่ไม่มีอะไรเลย
แม่ไปนู่นแล้ว แม่ไป ไปถ่ายรูปกันเถอะ
ร้อนมากค่ะ
สวยว่ะ วัวนี่พวก
ต่อไปไปไหนต่อ
เนาะ
อันนี้เราไปทางไหนต่อพี่
ไม่ของ พี่พวงเขาโพสท่าสวย ไม่ถ่ายสวยจังอะ เราอะถ้าเป็นเราอะอื่นเลย เราถ่ายไม่เป็นไง เออเราไม่เซ็ก
รถมันจะสั่นหน่อยนะคะ
เราไม่เซ็กซี่เหมือนเขา ไหนดูของเราที่สองนะ เราเรียบเรียบ แม่เซ็กซี่เลยวะ
อันนี้เดี๋ยวเราก็
เราถ่ายเซ็กซี่
ไปต่อกันรอบๆ
ไม่เดี๋ยวเราถ่ายเซ็กซี่เหมือนของมัน เราถ่ายแบบเรียบร้อย ไม่ เนี่ยต้นเนี้ย เอ้ยเมื่อกี้มันมุมมัน บอสบอกกูจะเป็นลม อะไรอะ เราเซ็กซี่เหมือนพี่พวงบ้างดิ เราเรียบร้อยเกิน หรอ ไม่แบบรูปอ่ะ หรอ ของพี่เขาถ่ายสวยเป็นอะไรอ่ะ
น้าเป็นอะไรอ่ะ เราจะมาทำคอนเทนต์ต่อไปกัน
นี่เอาตามนี้เลย
ตามนี้เลย ปัง เราต้องไป
โอ๊ย เอ ที วี เพนบอล ขี่ไอ้ปั่นเรือไอ้แล้วก็เรือ แล้วก็ไอ้ด่านทาซาน
ครับแล้วก็ยิงปืน
อ่า ไม่ถึง สิบนาทีสิบนาทีก็เท่าไหร่ละตรงนั้นอ่ะใช่บอกอ่ะสิบนาทีมัน เขาไม่ได้คิด เออเขาไม่ได้คิดเป็นครึ่งชั่วโมงเขาคิดเป็นไอ้นี่แค่ สิบนาทีหรือสิบห้านาที
สถานีต่อไปไปไหนเพ่ไปไหนเพ่
ก็ไปเรื่อยครับ
สถานีต่อไปไปเรื่อยเรื่อยไปค่ะ
ขึ้นเร็วๆ
ไปเรื่อยเรื่อย
ว้าวขึ้นยางลูก
ไปเลยเพ่เดี๋ยวเขาวิ่งขึ้นเอง <laughs> ไปเลยพี่ขับไปเลย
ถูกต้อง แล้วมียิงปืนจริงด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยมียิงปืนจริงด้วย สิบห้านัด
ใช่
มีเยอะครับ มีหลายขนาด มีทุกขนาดสิ
มี เอ็ม สิบหกปืนสั้นลูกซอง
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์
ไปกดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย